ค่ะพ่อตาบค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับพ่อตาบค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะคุณพ่อเนาะของงวดนี้คุณพ่อนี่เดินทางกลับมาจากทำงานแล้วเพิ่นว่าค่ะ
แม่น แม่น
เลยมาตามอยู่เฮือนเนาะค่ะ เป็นจังไดว่าฝันแล้วว่าสันฝันได้จักมื้อแล้วคุณพ่อ
ห่วยมันกับฝันมือนั่นแล้วก็ต่อขึ้นมันต่อขึ้นหลังหลังมันหลังมันเลขออกมือหนึงนั่นแหละ
อืมก็คือฝันต่อวิกต่องวดแม่นบ่คะ
อยู่ เออต่อวีต่องวดก็ว่าได้
ค่ะ
เพราะว่ามือนั้นมือนั้นมันอยู่สระบุรีมันฝนตก
อืม
วันที่สิบเจ็ดสิบแปดฝนตกหนักสามคืนสี่คืนซ้อน
ค่ะ
อ้าวตายที่กูสิเมื่อจังไดคือฝนตกแต่สันดอก
อืม
พอดีเฒ่าแก่ก็มาจ่ายเงินแล้วในมือเลขออกนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดมามามือหลังมาบัดนี้มันละฝนตกบัดนอนบ่หลับแหม
อืม
นอนบ่หลับครึ่งหลับครึ่งตื่นบัดพ่อมันดึกๆแน่บัดก็ฝนก็ตกลมก็กระโชกแห้งคักแล้วก็เลยลุกมานั่งนั่งสมาธินั่งสมาธิก็มาเออกราบพระกราบหยังเออกล่าวคำกวนหยังต่างๆว่าจังซะพอดีมามามาลงหัวลงมานี่ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ อืม
อ้าวมานี่ฝันมามาทั้งพี่ไหน
ทางใดเนาะ
บ่ได้ ลักษณะฝันนี่พี่มาทางบ้านมหาไส้พี่
ก็คือคุณพ่อฝันอยู่พุ่นบ่คะ
หรือ ฝันอยู่นอนอยู่แคมป์อยู่ที่ทำงานจังหวัดสระบุรี
อ๋อแต่ว่าฝันเกี่ยวทางพี่
แต่ว่าฝันเกี่ยวมาทางบ้านเจ้าของพี่ทางอ้อกไปทางมันสิออกไปทางอันเนี้ยปลายงปลายางปลาหนุ่ยสิมุ่งหน้าไปทำมาหาบ้านมหาไส้พี่ไหน
โอ อืม
ความคิดนั้น
ค่ะ
บาดนี้ไปหอดคือจังพอคือจังยางไปวะยางไปแล้วไปหอดหันบาดมันมีผู้เฒ่าพ่อใหญ่เฒ่าหนึ่งแล้วว่าเรานั่งอยู่ในขางเฮือนเราเราว่าหากบ่เห็นเราดอกเราก็นั่งคักๆเคลียร์อยู่หั่นล่ะอันพ่อใหญ่นั่นก็นั่งพ่อใหญ่เราหากบ่เห็นเราเราบ่หันหน้ามาได้หากเห็นแน่บ่เห็นแน่ว่าแบบแบบ
อืม แต่ว่าหูเป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้ชาย
อืม ค่ะ
เราว่าจังซี่เอาเด็กหน่อยไปเลี้ยงซะไปหยังเราอ่ะ
อืม
ห่วยพ่อใหญ่สิไปเลี้ยงจะได้เด็กหน่อยนี่ข้อยก็อยู่คนเดียวนี่ลูกเมียก็บ่มีมันสิเลี้ยงได้หรือข้อยก็เป็นผู้ชายแต่ว่าเด็กหน่อยนี่งามขาวโจนโพนผู้หญิง
อืม
คือกันน้องไข่มุกนี่แหม่
ค่ะ
กำลังย่างจีจะจีจ้ามันก็เล่นอยู่ตามภาษามันดูดนมมันเล่นดวดดูดขวดนมอยู่
ค่ะ
มันพ่อก็ไปโอ้มเอาบันโอ้มเอาโอ้มมาเล่นมันก็บ่ไห้บ่ห้อง
อืม
มันก็ให้โอ้มให้บายมันอยู่ได้
ค่ะ
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงแล้วว่าเออให้ตัวเอาไปเลี้ยงซะนิดหน่อยมันก็พอแม่นไปไสดอกเราว่าแต่หากเราบอกจังเราไปไสหากบ่เห็นหน้าเราดอก
ค่ะ
หากเห็นว่าว่าแบบแบบหากคือจังคนหากจำได้ผู้เฒ่าชัดๆอีเด็กหน่อยนะมันก็เป็นผู้หญิงอุ้มซะแล้วบัดนี้พ่อก็อุ้มมา
อืม
อุ้มไปอุ้มมาโอ้ยเฮิงอยู่หั่นนั่น
ค่ะ
นางเหลนคุยกันนั่นเฮิง
อืม
อุ้มจนเมื่อยไปแล้วดูดูอุ้มกับมือกับมือเต็มเต็มเลย
ค่ะ
บ้านนี่ครับพอดีบังเอิญมันฝนตกน้ำมันเลยสะดุ้งขึ้นมาเลยหัวเมือ
โอ้
หากจักได้เอาอุ้มมาหอดเฮือนหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าทั้งอุ้มอุ้มแน่อุ้มเล่นอย่างจนเมื่อยอุ้มมา
อืมแต่ว่า ได้อุ้มเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยผู้หญิง
อุ้มเออ อุ้มมาแต่ว่ามาหอดเฮือนดอกมันฝนมันตกหนักมันเลยลมกระโชกมันเลยหัวเมือกลางเดือก
ค่ะ
ก็เลยนอนมาหลับมันเลยแจ้งบ้าน
อืม
นี่แหละฝันสันๆตามนี้แต่ว่าชัดเจนมาก
ค่ะ
เรื่องของเรื่องมัน
บาดนี้ถ้าให้ตีตัวเลขให้คุณพ่อสิตีให้ตัวใด
ห่วยเด็กหน่อยมันหนึ่งแล้วเด็กหน่อย
ค่ะ
เด็กหน่อยมันหนึ่ง
ค่ะ
บาดนี้มือมันก็ต้องหาแล้ว มันสิไปใส่ก็พอกับสตีหนึ่งหาหาหนึ่งนี่ละพอเด็กหน่อยมันเป็นหนึ่งมันกับตอนไหนตายคันตายมันเป็นศูนย์เนี่ยอันนี้มันก็หาเปลี่ยนดองดองดองกินนม
อืม ค่ะ อืม เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยผู้หญิงแม่นบ่คะ
ผู้ยิ่งแล้วเออ
ผู้หญิงนี่น้ำซีเด้คุณพ่อ
เออน้ำซีกับกระถือ
ค่ะ
คำว่าน้ำซีกับแมนกับนาหลุ่นคือกัน
บ้านคุณพ่อนี่เป็นผู้ชาย แต่ว่าเป็นผู้เฒ่า
เออผู้เฒ่า
แต่ว่าก็ถ้าถือว่าเฒ่าบ่ก็บ่ทันเฒ่าแฮงเนาะค่ะน้ำของผู้ชายเนาะ
เออ แมน
น้ำของผู้ชายถ้าตีเป็นผู้เฒ่านี่จังไดก็เป็นเก้าเนาะ
คันคันเป็นเก่ากับเก่าสี่หนึ่งก็นารุ่น
สามโตเนาะ
สามตัวเป็นเลขบนเก้าสี่หนึ่งแต่ถ้าเป็นเลขเลขล่างมันก็นาทีหนึ่งหน้าหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งห้าเนาะค่ะอ่ะ
เพราะมือมันเป็นหา
หนึ่งห้าหนึ่งสี่ไปสั่น
มือเฮามันหามันเฮาได้อุ้ม เออ
ค่ะ
มันก็
บาดนี้ ถ้าแม่นตีคุณพ่อเป็นน้ำของผู้ชายล่ะ
ตีน้ำของผู้ชายผู้ชายมันก็เถาผู้ชายนั่นก็ผู้เฒ่า
ถ้าถ้าบ่แม่นผู้เฒ่า ถ้าเป็นของผู้ชาย
มันก็มัน
ผู้ชายสิบ่ห้าบ่หกบ่
มันก็มันก็มาหาคือเก่าไหนๆก็หนีหาบ่พ้นไม่บนก็ล่างแต่
อืม ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
เออถ้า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 เป็นสองตัวล่างนะสิบห้าหาสิบเอ็ดเอ่ยหรือเป็นสิบหกหกสิบเอ็ดเอ่ยยังสี่นะ
ค่ะ เพราะว่าน้ำของผู้ชายเนาะผู้ชายอุ้มเด็กน้อยเนาะค่ะ
ในของผู้ชาย แม่นบานี้ถ้าถ้าเป็นเลขบนสามตัวนาเก้าที่มานำ
เก้าหนึ่งสี่บ่คะ
เก้าหนึ่งสี่
คุณพ่อให้เก้าหนึ่งสี่เนาะ
เท่านั้นแหล้วสองหลุมเท่านั้น
อืมเก้าหนึ่งสี่ถ้าเป็นสองตัวนี่ให้ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งกับหกหนึ่งกันไว้นำเนาะ
เออตัวหกหนึ่งนี่กันไว้
ค่ะ
ตัวกันไว้แต่ที่แน่ๆคือหาหนึ่งพอมือเป็นหาเด็กเป็นหนึ่งเพราะว่าได้อุ่มเต็มมือแม่แล้วก็ผู้เฒ่าไว้เอาไปเลี้ยงและผู้เฒ่าคนนั้นจะเป็นไผบันบ่เห็นหน้าเห็นตาแต่ว่าหักปุ่นป่วนเปลี่ยนขึ้นอย่างนั้นโลกหญ้าโลกหญ้าเขาขวกกระขาคางบานคางห่มใหม่ห่มไหลเล่านี่ล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่หากไปทั้งพี่มุ่งหน้าไปทั้งพี่ในลักษณะความฝันยังจำได้อยู่
ค่ะ ในความฝันนี่ผู้เฒ่าเอามาให้บ่เด็กน้อยนั่น
มันแม่นผู้เฒ่ามันแม่นผู้เฒ่าไปให้แต่คือพ่อเนี่ยจะมุ่งหน้าไปทั้งคุณล่ะ
หรือว่าแนวใด ค่ะ
จะจะมุ่งหน้ากลับบ้านแต่บังเอิญไปหอดหานั้นพอได้ผักฝนมันตกหนักลมกระโชก
ค่ะ
ภาคบ้านก็ไปเห็นผู้มันมีเฮือนเล่าสองสั่นได้เฮือนเราบักใหญ่ได้
อืม
เออบ่เห็นผู้เฒ่าบ้านนี่เห็นเห็นว่าว่าไปแวบเขาไปนางคุยกันคุยกันไปคุยกันมาแล้วก็เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงแล้วว่าเด็กหน่อยมันก็แล่นไปแล่นมาแล่นมาแล่นไปพอโอ้ไปซะแล้วบ้านนี่
อืม ค่ะ
โอ้มันก็ให้โอ้มันก็บ่ให้บ่หอมมันก็ให้โอ้แต่มันเป็นเด็กผู้หญิงขาวจูนโพน
แต่ว่าหันบ่ฮู้ว่ามาแต่ไสแม่นบ่คะแต่ว่าหันปรากฏขึ้นอยู่ในฝันนั่น
จากแล้ว นะหันละอยู่ในเฮือนหลังนั้นละผู้เฒ่าน่ะพ่อใหญ่น่ะหางเป็นตัวแล้วดอกแต่เราก็เว้าผู้บวกภาคภาคเว้าตามภาษาเราหางแนมหาหางบ่เห็น
อื ม อืม แต่ว่าหันได้ยินเสียงเว้า
เห็นยินอยู่ใกล้ๆนี่แล้วเราก็ย่างไปย่างมาเออแล้วก็ลกหญ้าคือจังลกหญ้าคือจังเกลือไก่หรือหยังแล้วก็กลัวกากๆอยู่แหม
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยนี่เห็นชัดเจนแล้วขาเป็นเด็กน้อยผู้หญิงพ่อก็ได้โอ้มเอาแล้วบานอุ้มไปอุ้มมานั่งเล่นอยู่หั่นเป็นหมู่มัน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 กินนม
อืม ค่ะ
นั่งอุ้มเลยอุ้มเมื่อไรก็ว่างว่างเมื่อไรก็อุ้มอยู่หั่นละ
อืม
แต่บังเอิญว่าพอสิเอามาเฮือนมันมันมาบ่ทันหอดเฮือนหรือจะได้มันฝนมันตกหนักลมก็สูงแรงก็บังเอิญหูเมื่อมากกับผู้ที่ก็อยู่ในห้องนะสิหายคือนอนฝันทั่วนี่มันอยู่ในห้อง
อืม อืม ค่ะ
อ้าวหรือว่าขวัญกูมันจากเมื่อบานมันกลับก่อนหรือคือในใจนะก็นอนบ่หลับบานนี่
อืม ค่ะ
เจ๊จะได้ก็บ่หลับฝนขี้กับลูกฝนก็ตกหนักมันอยู่ห้องนะไอ้ไอ้ห้องก็เปียกบ่ได้
อืม ค่ะ
ห้องแคมของนั่นก็เปียกเบิดมันลมตกมันตกสามสี่มื้อละฝนนั่น
ค่ะ
แจ้งโคโลเลยว่าซั่น
อืม ตาค้างเลยบัดนี้
ตาข้างนอนบ่หลับเลย
ค่ะ อ่ะ ความฝันเนาะค่ะ แนวทาง คุณพ่อตีเลขให้เก้าหนึ่งสี่เนาะ
เก้าหนึ่งสี่ถ้าตัวเลขสามตัวถ้าสองตัวล่างน่าจะเป็นหนึ่งห้า
เลขสามตัว หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้ากับหกหนึ่ง
หกหนึ่งที่เป็นตัวกันไว้
อ่า หนึ่งห้ากับหกหนึ่งเนาะ ตัวกันคุณพ่อให้
แม่
เลขสามตัวก็ไปตัดกับหมุนเอาเนาะ
แม่
ห้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่เนาะค่ะเว้าผิดค่ะ
อ่ะ เก้า
ขอโทษขออภัยค่ะ
เก้าหนึ่งสี่ สามตัวเก้าหนึ่งสี่
ค่ะเก้าหนึ่งสี่
ถ้าสองตัวก็หนึ่งห้า
หนึ่งห้ากับหกหนึ่ง
แม่น
ค่ะ อ่ะ แนวทางให้มาชัดเจนในงวดนี้เนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อตาบสุขูสุคนค่ะ พ่อตาบนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเคยเข้าติดต่อกันเนาะค่ะ ส่วนมากสีมานกับหนึ่งหาหาหนึ่ง
แม่นอยู่ แม่น
หลายรอบเนาะคุณพ่อเนาะ
หลายรอบอยู่แต่ละปีนี่ท้ายปีหัวปีมันจากมันป่วนเปลี่ยนแถวๆนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ รอบนี้ก็ขอให้มาเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ประเดิมคลิปแรกจากที่ห่างหายไป
งวด
ประมาณสองงวดเนาะคุณพ่อเนาะ
สองงวดแล้วห่างไปสองงวด
ค่ะ ประมาณสองงวดเนาะค่ะ
เออไปเกือบเดือนคือเดือนกูเดือนกูบอกคนแล้ว
ที่ห่างหายไป ค่ะ ประมาณสองงวดเนาะค่ะ
ตั้งแต่เออปลายเดือนเมษาจนถึงต้นเดือนพฤษภา
ค่ะหลังงวดนี้ขอให้มาขอให้ปัง ขอให้เลขเข้าเนาะคุณพ่อ
แม่ แม่
ค่ะ ขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่ะแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่อตาบในงวดนี้ค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ย่างไป เพิ่นว่าคือจังสิกลับบ้านนี่เพิ่นว่า ไปแล้ว ไปพ้อเถียงหลังหนึ่งเพิ่นว่าเป็นเถียงสองสันเพิ่นว่า ก็เลยย่างเข้าไปหันเพิ่นว่าพอย่างเข้าไปแล้ว เห็นผู้เฒ่าวับวับเป็นแวมเป็นผู้เฒ่าผู้ชาย บอกเพิ่นว่า เอาเด็กน้อยไปเลี้ยงแน่ว่าซั่น ในความฝันเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ก็ได้อุ้มเอาเพิ่นว่าเด็กน้อยก็อยู่เถียงนั่นละเพิ่นว่าเป็นเด็กน้อยผู้หญิงขาวอวบเพิ่นว่าค่ะ อุ้มเอาเพิ่นว่ากอดเอาเล่นน้ำเพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่าบอกว่าเอาไปโลดเอาไปโลดเอาไปเลี้ยงเอาว่าซั่นบอกพ่อตาบเนาะค่ะ ในความฝันนี่ก็ได้อุ้มเอาเพิ่นว่ากอดเอาพร้อมเพิ่นว่าค่ะเล่นกับเด็กน้อย ว่าสิเอามาเพิ่นว่าในความฝันหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าค่ะพ่อตาบได้แนวทางมาให้กับท่านผู้ชมก็คือเก้าหนึ่งสี่เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าเก้าตัวแรกนี่ตีมาจากผู้เฒ่าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่านำเพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่าตีเป็นเก้าเพิ่นว่าหนึ่งตีมาจากเด็กน้อยเพิ่นว่าสี่นี่ตีมาจากเด็กน้อยผู้นี้ผู้หญิงเพิ่นว่าค่ะ ผู้หญิงตีเป็นสี่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าหนึ่งสี่ตัดกับหมุนเอาเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็หนึ่งหาเนาะค่ะวงกลมให้เน้นเนาะค่ะ เพิ่นว่าเด็กน้อยเป็นหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มือนี่เป็นห้าเพราะว่าเพิ่นได้เอามืออุ้มเอาเพิ่นว่าค่ะ หรือว่าพ่อตาบนี่น้ำหาก็ได้น้ำของผู้ชายเพิ่นว่าค่ะ หนึ่งห้าเพิ่นให้เลขสองตัววงกลมให้เน้นเนาะค่ะมากเพิ่นว่าค่ะแล้วก็หกหนึ่งเนาะค่ะหกนี่น้ำของผู้ชายเนาะค่ะ จับหกใส่เพิ่นว่าแล้วก็หนึ่งน้ำของเด็กน้อยเนาะค่ะจับหนึ่งใส่ เป็นเลขตีจากฝันเป็นแนวทางของพ่อตาบในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นตัดกับหมุนนำกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ